เราก็เริ่มดำเนินการติดตั้งโครงหลังคานะเดี๋ยวผมขึ้นบ้านไปดูนะครับโครงหลังคาที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะครับก็เป็นโครงหลังคาที่เราติดตั้งเสาขึ้นมา ในส่วนของเสาเนี่ยวัสดุระหว่างอิฐกับเหล็กเนี่ยซึ่งวัสดุแตกต่างกัน แต่ว่าเราฉาบปิดไปได้ อันเนื่องมาจากว่าเราเนี่ยต้องใช้เขาเรียกว่าตะแกรงกรงไก่นะครับขนาด4หุ่น สวัสดีครับ อยู่กับผมเทนกรจาก NEO PRO BUILD ครับ วันนี้ผมอยู่ที่โครงการหมู่บ้านกองทองนาคนิวาส 48 นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นโครงการที่อยู่ในเขตลาดพร้าวสำหรับวันนี้ผมตั้งใจที่พาท่านผู้ชมเนี่ยมาอัปเดตหน้างานไซต์งานนี้ต้องบอกว่าเราเนี่ยมีการต่อเติมในส่วนของห้องครัว ซึ่งคุณลูกค้าเนี่ยมีบ้าน2หลังนะครับ แล้วก็มีความประสงค์ต้องการต่อเติมในส่วนของพื้นที่ตรงกลางนะครับ เป็นห้องครัว และก็มีการปรับปรุงในส่วนของห้องน้ำเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูครั้งที่แล้วนะครับ ผมพาท่านผู้ชมเนี่ยมาอัปเดตตอนนั้นอยู่ในขั้นตอนของการตอกเสาเข็มขุดหลุม footing ขุดแนวคานผูกเหล็ก footing ผูกเหล็กคางแล้วก็ผูกเหล็กพื้นนะครับเดี๋ยวรอบนี้หน้างานไปถึงไหนแล้วต้องบอกว่าเร็วมากๆเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูกันครับตามมาครับ ครับและตอนนี้นะครับผมก็ยืนอยู่บริเวณไซต์งานของเรานะครับ นี่เลยไซต์งานนี้ต้องบอกว่าเป็นไซต์งานของบ้านคุณลูกค้าทั้งสองหลังเลยนะครับก็คือบ้านหลังนี้อันนี้ก็เป็นบ้านของคุณลูกค้าอีกหลังหนึ่งซึ่งทั้งสองหลังนี้มีวัตถุประสงค์ต้องการต่อเติมห้องครัวตรงกลางนะครับก็คือบริเวณที่ผมยืนอยู่ตอนนี้เลยนะครับเดิมทีอย่างที่ผมอธิบายไปว่าเกิดการทรุดตัวก็พื้นที่ตรงนี้เลยนะเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูพื้นที่เดิมเนี่ยนะครับก็เป็นพื้นที่ที่ได้ทำการต่อเติมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเกิดการทรุดตัวนะครับคุณลูกค้าก็มีวัตถุประสงค์ที่ต้องการทำใหม่เราก็เลยเข้ามาแล้วก็ประเมินหน้างานอย่างที่ผมอธิบายไปว่ามีการประเมินแล้วก็ทำการรื้อลงเสาเข็มทำ footing เทคานเทพื้นนะครับพื้นเราก็ทำการเทเรียบร้อยนะครับหลังจากที่เราเริ่มดำเนินการเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างเร็วงานที่ช้าที่สุดก็คืองานโครงสร้างด้านล่างนะครับงานโครงสร้างด้านล่างก็คืองานเสาเข็มทำ footing เทคานเทพื้นอันนี้เป็นงานที่ช้าที่สุดหลังจากที่เราทำการเท footing เทคานเทพื้นเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเรามีการบ่มคอนกรีตไว้อยู่ที่ประมาณ2วันนะครับ2วันเนี่ยเราจะทำการพรมน้ำที่พื้นคอนกรีตหลังจากที่พรมน้ำที่พื้นคอนกรีตเรียบร้อยเราก็เริ่มดำเนินการติดตั้งโครงหลังคานะเดี๋ยวผมขึ้นบ้านไปดูนะครับโครงหลังคาที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะครับก็เป็นโครงหลังคาที่เราติดตั้งเสาขึ้นมาครับในส่วนของพื้นที่ด้านนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ห้องครัวที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะเพราะว่าโถงพื้นที่ด้านนี้นะครับถือว่าเป็นโถงอีกโถงหนึ่งที่สามารถนั่งทานข้าวได้สบายๆเลยนะครับแล้วก็ส่วนด้านขวามือผมเนี่ยก็จะเป็นช่องทางเดินเข้าไปบ้านหลังนี้นะครับแล้วก็ส่วนฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นทางเดินที่เข้าไปบ้านหลังนี้นะครับหลังซ้ายมือหลังขวามือนั่นเองไซต์งานนี้ต้องบอกว่าเป็น ไซต์งานที่ต่อเติมห้องครัวเชื่อมหากันนะครับหลายคนหลายท่านที่มีบ้านที่ติดกัน หรือว่าเป็นพี่น้องกันต้องการเชื่อมโครงสร้าง ต้องการเชื่อมงานต่อเติมเข้าหากัน แล้วก็ใช้ประโยชน์ร่วมกันเนี่ยไซต์งานนี้ก็เป็นไอเดียในการต่อเติมด้วยเช่นกันเนาะครับหลังจากที่เราทำการเทพื้นเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ทำการติดตั้งโครงหลังคาครับในส่วนของโครงหลังคาไซต์งานนี้นะครับเราติดตั้งเป็นแผ่นไวนิลท้องเรียบนะครับสังเกตนะครับว่าเราเนี่ยติดตั้งโครงหลังคาเนี่ยที่มีแปค่อนข้างถี่เลยถ้าเกิดแปถี่นะครับให้สันนิษฐานได้เลยว่าเป็นวัสดุมุงที่เป็นไวนิลเพราะว่าไวนิลเนี่ยจะไม่เหมือนเมทัลชีทจะไม่เหมือนกระเบื้องลอนคู่ แปเขาเนี่ยจะถี่กว่าเพื่อนเลยนะครับ สังเกตไหมครับว่าแปคู่นี้นะครับกับคู่นี้จะห่างกันอยู่ที่ประมาณ 40 เซนเท่านั้นเอง อันนี้เป็นมาตรฐานของการติดตั้งแผ่นไวนิลเลยนะหลายคนหลายท่านนะครับถ้าเกิดไม่ได้สังเกตเนี่ยก็จะไม่รู้ว่าแปจะถี่กว่าเมทัลชีทฉนวน PU เมทัลชีทฉนวน PE หรือเป็นกระเบื้องลอนคู่เขาจะห่างอยู่ที่ประมาณ 80 เซนถึง 1 เมตรนะแต่ถ้าเป็นไวนิลท้องเรียบเนี่ยการติดตั้งเขาเนี่ย จะมีส่วนนี้ที่แตกต่างกว่าเพื่อนนะครับก็คือระยะแปต้องไม่เกิน 40 เซนถ้าเกิดเป็นไวนิลที่สีไม่ใช่สีขาว สีน้ำตาล สีดำสีเทา สีที่ดูดความร้อนเนี่ยระยะแปเนี่ยจะต้องถี่กว่านี้นะครับอย่างเงี้ย 40 เซนนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นสีอื่นนะไม่ใช่สีขาวนะ หมายถึงว่าผิวด้านบนไม่ใช่สีขาวเนี่ยเขาจะทำการติดตั้งเนี่ยให้ใกล้กว่านี้อยู่ที่ประมาณ 30 เซน นะครับอันนี้ก็มีส่วนสำคัญด้วยเพราะว่าการติดตั้งผิดนะครับไม่มีความรู้ไม่มีความเชี่ยวชาญในการติดตั้งเนี่ยอนาคตแผ่นมีโอกาสโก่งขึ้นมาแล้วทำให้ฝนตกแล้วก็น้ำรั่วซึมมาที่ฝ้านะครับแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นคือเราต้องทำการรื้อฝ้าใหม่เราต้องทำการแก้ไขปัญหาในส่วนที่เกิดขึ้นใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นการติดตั้งนี้เป็นส่วนสำคัญด้วยเช่นกันนะครับจะติดตั้งวัสดุอะไรเราต้องมีความเข้าใจในวัสดุนั้นนะครับแล้วก็มีความรู้คู่มือการติดตั้งเป็นแบบไหนนะครับติดตั้งยังไงเนี่ยอันนี้ต้องรู้ด้วยครับหลังจากที่เราทำการติดตั้งโครงหลังคาเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราก็เริ่มทำการก่อผนังนะครับครับในส่วนผนังเนี่ยที่เราทำการติดตั้งไปเนี่ยนะครับต้องบอกว่าวัสดุที่เราใช้เป็นวัสดุอิฐมวลเบานะครับอิฐมวลเบาที่เราใช้เนี่ยก็มีความกว้างอยู่ที่ 7.5 เซนแล้วก็ทำการฉาบด้านหน้าด้านในและด้านนอกรวมแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 10 เซนนะครับซึ่งต้องบอกว่าเราทำการติดตั้งเสาเนี่ยทั้งหมด 4 ต้นนะครับก็คือริมชิดตัวบ้าน 1 ต้นนะตรงนี้ 1 ต้นนะครับแล้วก็ฝั่งนู้นอีก 2 ต้นรวมเป็น 4 ต้นซึ่งเราจะทำการฉาบปิดไปเลยนะสังเกตไหมครับว่าในส่วนของเสาเนี่ยวัสดุระหว่างอิฐกับเหล็กเนี่ยซึ่งวัสดุแตกต่างกันแต่ว่าเราฉาบปิดไปได้อันเนื่องมาจากว่าเราเนี่ยต้องใช้เขาเรียกว่าตะแกรงกรงไก่นะครับขนาด4 หุนนะ อันนี้ช่างน่าจะเก็บไปแล้วนะครับเป็นตะแกรงกรงไก่ที่เราทาบปิดไประหว่างวัสดุ2วัสดุนี้นะครับเพื่อให้เวลาฉาบเนี่ยไม่เกิดรอยร้าวในส่วนข้างในนี้สุดท้ายเราก็ต้องทำการปูกระเบื้องไปถึงนู่นเลยระดับฝ้าเลย นะแต่เราต้องคำนึงถึงในส่วนของวัสดุที่เชื่อมกันนะครับเราจะต้องใช้ตะแกรงกรงไก่ไม่ว่าจะเป็นเอ็นทับหลัง ในส่วนของเอ็นทับหลังเนี่ยก็จะมียาวตลอดไปยันนู่นเลย ส่วนของผนังนะครับก็ต้องบอกว่าเราเนี่ยมีการติดตั้งในส่วนของเอ็นทับหลัง แล้วก็เสาทุกๆ ช่วงเนี่ยเราก็จะมีการเชื่อมต่อระหว่างเอ็นทับหลังกับเสานะครับ เพราะว่าในส่วนของเอ็นทับหลังเนี่ยมีประโยชน์ในสำหรับงานโครงสร้างที่เป็นผนังมาก เพราะว่าเอ็นทับหลังเนี่ยจะถูกถ่ายน้ำหนักไปหาเสานะครับ เสาก็จะถูกถ่ายลงสู่ฐานราก เพื่อป้องกันการเกิดปัญหาการร้าว อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับในส่วนของการติดตั้งเอ็นทับหลังนะครับ เอ็นทับหลังจะต้องมีทุกช่องเปิด ทุกผนังทึบ ทุกผนังทึบเมื่อไหร่ มีผนังทึบเมื่อไหร่ เราจะต้องมีการทำเอ็นทับหลัง มีช่องเปิดเมื่อไหร่ เราก็ต้องมีทั้งเสาเอ็นและคานเอ็นนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเนาะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการต่อเติมลักษณะแบบนี้นะครับ ก็สามารถเอาไอเดียนี้ไปใช้ได้นะครับ หรือท่านผู้ชมท่านใดที่มีบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์นะครับ แล้วก็ต้องการต่อเติมแต่ไม่มีไอเดียในการต่อเติมนะครับ ก็สามารถย้อนไปดูในส่วนของช่องทาง YouTube เราได้นะครับ ซึ่งมีเริ่มตั้งแต่งานโครงสร้าง งานโครงหลังคางานสถาปัตย์นะครับ จนจบส่งงานก็มีนะครับ ซึ่งก็ลองย้อนกลับไปดูกันได้สำหรับวันนี้ท่านผู้ชมท่านใดที่สงสัยหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถ inbox มาสอบถามเราได้นะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ